คนที่มีจิตใจดี มีเมตตา สิ่งที่เขาจะได้รับกลับมาคืออะไรให้พี่ไพ่เล่าสิ โอ้โห ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นี่คือเศรษฐีหมื่นล้านจ้ะ โห ความรวยจ้ะแม่ โอ้โห ไม่ต้องพูดเลยแล้วเนี่ย คือแบบว่าคู่รวยอะคู่รวยแล้วตัวเองก็รวยเนี่ย นี่คือผู้หญิงที่รวยฉลาดเก่งโห perfect สุดยอดแล้วก็เฉลิมฉลองแต่งงานกันอย่างมีความสุขด้วยนะเนี่ย โอ้โห นี่เจ็ด เจ็ดเหรียญก็คืออุดมสมบูรณ์น่ะต่อยอดธุรกิจการค้าโหเฮงมากเลยเนี่ย เห็นไหม พระราชากับราชินี รวยกับรวยมาเจอกัน แล้วสุดท้ายก็คือแต่งงานสมหวังมีความสุข ชีวิตรัก ครอบครัวอุดมสมบูรณ์ ปึกแผ่นเป็นแก่นสารโห รวยอะอภิมหาเศรษฐีกับอภิมหาเศรษฐีมาเจอกัน โอ้โห สุดยอด น้อมรับพลังสำเร็จเดี๋ยวนี้ค่ะ